หน่อไม้เสียงไพรออกหน่อแล้ว ไม่เอิดหัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ออกเป็น 10 คือกันเด้อ หน่อไม้เสียงไพรนี่ แกงกินอร่อยมาก หน่อไม้เสียงไพรนี่ นี่เนาะ ใหญ่หมดแล้ว คุณตาเฉย คุณตาเฉยปลูกไว้ ให้ลูกหลานกิน โอ้ นี่ฮะ หน่อนึงนี่ ไปกินแล้วนี่ หน่อไม้เสียงไพร ต้นจิก ต้นจิก จิกเงินจิกทอง โอ้ เอาเลยหน่อไม้พุ้น อ้อมฮั้วไว้ก็เหลือหลายอยู่เด้อ หน่อไม้ไผ่บ้าน โอ้ my god นี่ผลไม้ ต้นยอ ยอหน้ายอหลัง โอ้ แดงจึ่งขึ่ง ต้นหยังบ่เคยเห็น ไม้เสียงคำ